ช่วงนี้ไปรับฟังหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์กันต่อเลยค่ะ โดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราด ไปติดตามเรื่องของ มหาบุญญาลาภกันต่อเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ในวันนี้เรา มาเข้าสู่มหาบุญญาลาภประการที่ 7 กันเลยนะครับ พระเยซูเจ้าตรัสว่า ผู้สร้างสันติย่อมเป็นสุข เพราะเขา จะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า พี่น้องครับเราต้องยอมรับว่ามนุษย์เราทุกคนต่างแสวงหาสันติสุขในชีวิตกันทั้งนั้น ครั้งหนึ่งมีคนเห็นศิลปินชื่อดังทีเดียวนั่นคือไมเคิลแองเจโล ศิลปินผู้วาดรูปที่เพดาน ของวิหารโบสถ์ซิกสตินในนครรัฐวาติกัน โดยเขาต้องนอนวาดรูป อยู่อย่างเนี้ยในท่าเนี้ยในลักษณะอย่างเนี้ยเป็นเวลานานทีเดียวกว่าจะแล้วเสร็จนั่นคือใช้เวลาประมาณ 2-3 ปี เมื่อมีคน มาเห็นเข้าก็ถามท่านว่า คุณกำลังแสวงหาอะไร คุณทำอย่างเนี้ยทำไมลำบากลำบน ท่านก็ตอบว่าผม ก็กำลังแสวงหา สิ่งที่ทุกคนกำลังแสวงหาในชีวิตนั่นคือความสุข ท่านไมเคิลแองเจโลได้ตอบไว้อย่างน่าคิดทีเดียวผมก็กำลังแสวงหาสิ่งที่ทุกคนกำลังแสวงหาในชีวิตนั่นคือความสุข ครับความสุขจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์แสวงหาเหนือสิ่งอื่นใดในชีวิต และหลายครั้งเป็นสิ่งที่หายากมาก บางคนคิดว่าเงินทองจะนำมาซึ่งความสุขก็จึงตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อหาเงินอย่างเอาเป็นเอาตายหามรุ่งหามค่ำเหนื่อยแทบขาดใจแต่ก็ยังพบว่ายังไม่มีความสุขบางคนคิดว่าตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์จะนำมาซึ่งความสุข จึงทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้มาซึ่งตำแหน่งสูงๆในสังคม แต่ก็ยังพบอีกว่าก็ยังไม่มีความสุขบางคนคิดว่ามีบ้านใหญ่โต รถยนต์หรูๆแล้วจะมีความสุขแต่เมื่อมีแล้วก็ยังหาความสุขไม่ได้ ท่านผู้ฟังครับเราทุกคนอยากมีความสุขแต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าความสุขคืออะไร แล้วก็ใช้วิธีสมมุติเอา พอไม่รู้นี่ว่าความสุขมันเป็นอย่างไรจะได้มาอย่างไรก็เลยสมมุติ เอาว่าความสุขคือต้องมีเงินสิมีบ้านหลังใหญ่ๆจะไปไหนมาไหนก็มีรถใช้ แต่แปลกที่บางคนมีครบจนถึงขั้นเกินไปซะด้วย กับขาดตกบกพร่องสิ่งที่จะเติมหัวใจให้มีความสุขทำไมนอนเหงาๆอยู่ในบ้านหลังใหญ่โตนั้นเหงาไม่มีความสุขเสียใจร้องไห้อยู่ในรถหรูๆแอร์เย็นฉ่ำเดินดูข้าวของในห้างสรรพสินค้าที่ตนเองสามารถเป็นเจ้าของได้ทั้งห้างแต่ในหัวใจกลับไม่มีความสุข นี่แหละครับเป็นเพราะเราไม่รู้ว่าความสุขมันอยู่ที่ไหนเพื่อเข้าใจเรื่องสันติสุขแบบคริสตชนเราต้องมองดูที่พระเยซูเจ้า หลายศตวรรษก่อนที่พระองค์จะทรงบังเกิดมาเป็นมนุษย์ประกาศกอิสยาห์ได้กล่าวทำนายถึงทารกผู้นั้นที่จะเกิดมาและจะเป็น Prince of Peace คำว่า Prince ต้องดูรากศัพท์ครับมาจากคำภาษาละติน Principium Principium แปลว่าบ่อเกิด บ่อเกิดมีสองความหมายก็คือบ่อเกิดและยอดหรือสุดยอดนั่นแหละ จากคำของประกาศกอิสยาห์แสดงว่าพระเยซูเจ้าเป็นบ่อเกิด และยอด แห่งสันติสุขอันแท้จริงที่มนุษย์ต้องการชีวิตของนักบุญท่านหนึ่งใน ศาสนาคริสต์ชื่อนักบุญอัลกุสติโน หรือออกุสตินที่พยายามแสวงหาความสุขเช่นมนุษย์โดยทั่วๆไปโดยหลากหลายวิธีโดยหนทางหลากหลายสายในชีวิตทดลองหลายวิธีทุกรสทุกชาติที่ชีวิตมนุษย์มีสิทธิ์แสวงหาหรือจะหยิบยื่นให้ได้ที่สุดท่านก็พบว่าใจมนุษย์เราจะไม่มีความสุขเลย จนกว่าจะได้พบพระเจ้า และ จะหาพระเจ้านั้นไม่ยากเพราะพระองค์อยู่ภายในตัวเรานั่นเองแต่เงื่อนไขสำคัญคือเพราะอยู่ในตัวเราและหลายครั้งเราไม่เคยเข้าไปสำรวจตรวจสอบภายในตัวของเราเลยเราจึงไม่พบ ความสุขเราจึงไม่พบพระองค์ ในตัวเราทำไมพระเยซูเจ้าจึงเป็นบ่อเกิดเป็นยอดแห่งสันติสุขคำตอบก็คือเพราะพระองค์มาช่วยเราให้รอดจากศัตรูตัวเดียวของความสุขก็คือบาปบาปเป็นศัตรูของความสุขครับพี่น้อง ทำนองกลับกัน บาปก็เป็นบ่อเกิดเป็นยอดแห่งการสู้รบทั้งหมดในชีวิตของเราเป็นบ่อเกิดเป็นยอดของความทุกข์ในโลกนี้ทั้งในสังคมใหญ่สังคมเล็กในหมู่คณะในระหว่างมนุษย์เราด้วยกัน และในตัวเราแต่ละคนด้วย เพราะสังเกตไหมครับพี่น้องในใจของเราจะมีสงครามเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วมันจะสุขได้อย่างไรล่ะครับมันเป็นสงครามนี่ครับนักบุญเปาโลเองก็สารภาพว่าข้าพเจ้าปรารถนา จะทำความดีแต่ไม่มีกำลังต่อสู้ด้วยลำแข้งของตนเองใครจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากสงครามนี้นอกจากพระเจ้าเท่านั้นสันติสุขของผู้ที่มีความเชื่อในพระคริสตเจ้าถ้าความเชื่อของเขาถูกต้องนะเขาคงเข้าใจว่าสันติสุขนั้นไม่ใช่เป็นลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ได้เป็นสภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะในชีวิตของเราเพราะหากเป็นเช่นนั้น เมื่อลักษณะหรือสภาพแบบนั้นน่ะมันเปลี่ยนไปสันติสุขก็เปลี่ยนไปด้วยสินั่นคือความสุขเปลี่ยนไปตามสภาพหรือลักษณะที่เปลี่ยนไปดังนั้นสันติสุขที่แท้จริงไม่เปลี่ยนแปลงคือเป็นพระคริสตเจ้าเองพระองค์เป็นความสันติสุขของมนุษย์เราเพื่อเข้าใจนะพ่อขออธิบายเพิ่มเติมเป็นตัวอย่างถ้าเราสังเกตบนหลุมฝังศพของบรรดาคริสตชนหรือมีใครเสียชีวิตเนี่ยเรามักจะเห็นหรือเขียนคำย่อว่า RIP คำเต็มก็คือ Rest in Peace Peace เราต้องดูรากศัพท์อีกเหมือนกันเพื่อเราจะได้เข้าใจความหมาย Peace ในภาษาละตินคือ Pace P A C E Pace หมายถึง in Christ ครับนี่รากศัพท์จากภาษาละตินหมายถึง in Christ หรือ in Christo เพราะฉะนั้น in Christo ก็คือ in peace ดังนั้น in peace ก็คือ in Christ นั่นเองก็คือพักผ่อนในพระคริสตเจ้า ก็คือในสันติสุขนั่นเอง Rest in peace หรือ Rest in Christ เป็นเรื่องเดียวกันเป็นความหมายเดียวกันครับพี่น้องความสุขไม่ได้หมายความถึงการอยู่อย่างสงบสุขความสุขสบายถ้าความสุขหมายถึงความสุขสบายอะไรจะเกิดขึ้นล่ะในชีวิตของเรา หาก เขา จะเห็น บุคคลรอบข้างของเขาเป็นศัตรูแห่งความสุขของตนนั่นแหละถ้าความสุข นั้นหมายถึงความสุขสบายแหม ฉัน กำลัง พักผ่อนอยู่อย่างสุขสบายเลย ช่วงเวลานี้ช่างมีความสุขเสียจริง อ่ะมีคนมารบกวนฉันเสียแล้วกลายเป็นความรำคาญความสุขสงบหมดไป ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าหลายครั้งบุคคลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบข้างเป็นศัตรูแห่งสันติสุขมาทำลายความสุขความสงบสุขแบบนี้ไม่ได้เป็นความสุขแบบคริสเตียนไอเดีย นั่นคือไม่ได้เป็นความสุขหรือสันติสุขแบบของพระคริสตเจ้าความสันติสุขของพระคริสตเจ้าคืออะไรคือเราจะเกิดความมั่นใจว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ในพระคริสตเจ้ามีพระคริสตเจ้าอยู่ในการดำเนินชีวิตทุกขณะจิตเพราะฉะนั้นเราจะไม่กลัวว่าจะมีคนมารบกวนเราเราจะยอมให้เขาทำเช่นนั้นน่ะได้เพราะว่าหากเราคิดนะ ตามธรรมดาคนที่มา รบกวนนั่นคือเป็นคนที่เขาต้องการเราเนื่องจากเขาต้องการเราเขาจึงมาหาเราเราจึงมีโอกาสช่วยเหลือเขาได้ และเราก็จะมีอะไรมีความสุขสงบยังสงบยังสุขเหมือนเดิม ความสงบสุขของเรายังอยู่ตามเดิมไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นการอยู่กับพระเยซูเจ้าในเรือที่มีพายุหากจะเปรียบเทียบนะหากการอยู่กับพระเยซูเจ้าในเรือที่มีพายุยังอบอุ่นและมีความสุขมากกว่านอนตากแดดตามชายทะเลเสียอีก นั่นคือเมื่อเรามีความสุขของพระคริสต์เจ้า เมื่อเราให้ที่แก่พระองค์ในชีวิตในความคิดในความปรารถนาในงาน ในโครงการต่างๆของเรา ในกิจการที่เราทำตามน้ำพระทัยของพระองค์นั่นแหละ เมื่อนั้นน่ะเราจะทนได้ และมีความสุขและเป็นความสุขที่ไม่เปลี่ยนแปลงและยังคงอยู่และยังคงอยู่ครับพี่น้องน่าสนใจมากครับเพื่อว่าเราจะได้มีความสุขในการดำเนินชีวิตไม่ต้อง rest in peace หลังจากตายไปแล้วแต่เราสามารถมีความสุขในชีวิตนี้ กับองค์พระคริสต์เจ้าได้ให้ติดตามตอนต่อไปนะครับขอให้เราได้มีความสุขในชีวิตเสมอไป ดำเนินชีวิตโดยมีพระองค์อยู่กับเราในกิจการของเราเพื่อว่าความสุขของเราจะได้เป็นความสุขแท้เป็นความสุขที่จีรังขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ